หนึ่ง อาหาร เดลิเวอรี่ คอนโดมิเนียมส่วนใหญ่มักจะอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ มีร้านอาหารอยู่ใกล้เคียง หรือไม่ก็ใกล้ศูนย์การค้า หรือ community mall ต่างๆ ค่ะ เรื่องอาหารการกินจึงไม่ค่อยมีปัญหามากนัก หลายคนคิดจะทำอาหาร เดลิเวอรี่ สำหรับส่งตามห้องพักในคอนโด จึงควรคิดให้หนักเป็นพิเศษนะคะ เพราะกฎระเบียบคอนโดมิเนียมส่วนใหญ่จะไม่อนุญาตให้ใช้เตาแก๊ส ใช้ได้แต่เตาไฟฟ้า ไหนจะเรื่องกลิ่นอันไม่พึงประสงค์จากการประกอบอาหารด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ดี ใช่ว่าเรื่องนี้จะเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะในยุคที่ใช้การตลาดออนไลน์ได้ทุกคน เราสามารถหาลูกค้าจากภายนอกคอนโดได้ เพียงแค่การประกอบอาหารจะต้องคำนึงถึงต้นทุนค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากการใช้เตาไฟฟ้ามาประกอบอาหาร ซึ่งถ้าเราบริหารจัดการต้นทุนและสรรหาลูกค้าได้มากพอ นี่ก็คืออีกธุรกิจที่คนอยู่คอนโดสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ สอง สอนพิเศษ ใครที่มีความสามารถในการเป็นติวเตอร์ สามารถใช้ทักษะนี้หารายได้เพิ่ม ลูกค้าอาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกัน หรือหาลูกค้าจากภายนอกก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมว่าการอาศัยในคอนโดจะมีกฎระเบียบห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ไหนจะระบบคีย์การ์ดเพื่อรักษาความปลอดภัย เราจึงต้องขออนุญาตกับทางนิติคอนโด และอธิบายเรื่องนี้ให้กับคนที่มาเรียนเข้าใจอย่างละเอียดก่อน เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังได้ค่ะ สาม ขายของออนไลน์ ความจริงขายของออนไลน์ไม่ต้องอยู่คอนโดก็สามารถทำได้ แต่จุดเด่นของคอนโดบางแห่ง คือมีสัญญาณเน็ตที่แรง บางคอนโดมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีๆด้วย รวมถึงการอยู่คอนโด มีจุดเด่นคือความเป็นส่วนตัวสูง ไม่ค่อยมีคนมาวุ่นวาย อีกทั้งเดี๋ยวนี้คอนโดมิเนียมทั้งหลายอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ทำให้ง่ายต่อการเดินทางในการส่งของให้ลูกค้า หรือออกไปซื้อสินค้ามาเก็บเป็นสต็อกรวมถึงหากลูกค้าต้องการพูดคุย ก็สามารถนัดหมายมาคุยที่คอนโดได้ ที่ส่วนใหญ่จะมีโซนล็อบบี้หรือส่วนกลาง ก็เป็นการยกระดับให้เราดูดีในสายตาลูกค้าด้วยค่ะ สี่ รับเลี้ยงเด็ก งานนี้สงวนไว้สำหรับคนที่รักเด็กเท่านั้นนะคะ ทุกคอนโดจะมีทั้งคนที่อยู่คนเดียว หรือคนที่อยู่กันแบบครอบครัวบางทีพ่อแม่ต้องไปทำงาน ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก ก็จะไปจ้างเลี้ยง บางที่ก็อยู่ไกล หรือไม่ไว้ใจในสภาพแวดล้อมต่างๆ ถ้าเรามีใจรักเด็กและดูแลเด็กได้ อาจเปิดรับเลี้ยงให้กับคนในคอนโดนั้นๆ แต่อาจจะไม่ถึงขนาดเปิดเป็นศูนย์เลี้ยงเด็กค่ะ อาจจะรับเลี้ยงได้เต็มที่แค่ หนึ่งถึงสอง คน แล้วแต่เหมาเป็นรายวันหรือรายเดือน แล้วแต่สะดวกซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้ในระหว่างที่อยู่คอนโดค่ะ ห้า เขียนอีบุ๊ก คล้ายๆกับการขายของออนไลน์ บางทีไม่จำเป็นต้องอยู่คอนโด แต่การเขียนอีบุ๊กบางทีต้องใช้สมาธิสูงค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนอีบุ๊กในแนวทางไหน เป็นเนื้อหาวิชาการ หรือว่าเป็นแนวอ่านผ่อนคลาย ซึ่งการอยู่ในคอนโดอาจทำให้เรามีมุมมองในด้านงานเขียนที่มากขึ้น จากการมีโอกาสได้พบได้พูดคุยกับคนมากมาย ที่อาศัยในคอนโด หรือบางคนอาจจะเขียนอีบุ๊กเล่าถึงประสบการณ์ในการอยู่คอนโด สอดแทรกความรู้จินตนาการลงไป อาจกลายเป็นงานเขียนที่คนสนใจเข้ามาอ่านจำนวนมากได้ค่ะ หก งานฟรีแลนซ์ ข้อดีของการอยู่คอนโดแล้วรับงานฟรีแลนซ์ไปด้วย คือมีความอิสระที่สามารถไปทำงานหรือกลับมาเวลาไหนก็ได้ อีกทั้งแต่ละคอนโดยังมีบริการเสริมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดห้อง ซักรีดเสื้อผ้า ทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องงานบ้านเหล่านี้ สามารถตั้งหน้าตั้งตาทำงานฟรีแลนซ์ที่เราถนัดได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นรับเขียนโปรแกรม รับทำเว็บไซต์โฆษณาออนไลน์ ทำคลิปอัพลง YouTube หรือรับจ้างแปลหนังสือเป็นต้นค่ะ เจ็ด ทำเบเกอรี่ส่งขายร้านค้า สำหรับคนที่มีใจรักในการทำเบเกอรี่ อาจจะเปิดครัวตัวเองทดลองทำขนมเบเกอรี่ง่ายๆ อย่างพวกเค้กชนิดต่างๆ วุ้นแฟนซี และลองหาแพ็กเกจสวยๆ หรือลองติดแบรนด์ของตัวเอง นำไปฝากขายตามร้านค้าหรือขายออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่สำคัญเราสามารถทำเป็นงานเสริมช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งในระยะแรกอาจไม่มีรายได้มากนัก แต่หากขนมนั้นเกิดติดตลาดมีคนสนใจ ยอดขายเราก็จะมากขึ้น รายได้เราก็จะมากขึ้นด้วยค่ะ แปด รับตกแต่งห้องคอนโด คอนโดมิเนียมหนึ่งห้องก็ไม่ต่างจากบ้านหนึ่งหลัง แม้ว่าหลายที่จะมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ และมีการตกแต่งเอาไว้บ้างแล้ว แต่เชื่อเถอะว่าคนอยู่อาศัยก็ต้องมีไอเดียเล็กๆ ที่อยากเปลี่ยนห้องชุดตัวเองให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ การเริ่มต้นธุรกิจนี้ทำได้ง่ายๆ ให้เริ่มจากเปลี่ยนห้องตัวเองให้สวยงามก่อน และให้คนทั่วไปได้มีโอกาสเข้ามาดู บางคนอาจจะอยากได้แบบเดียวกับที่เราแต่งหรือบางคนอาจจะอยากได้อะไรที่พิเศษมากขึ้น เราก็จัดเตรียมทีมงานในการรับเหมาตกแต่งห้องให้ลูกค้า ซึ่งอาจทำให้เรามีรายได้มากขึ้น เพราะในแต่ละคอนโดมีผู้อาศัยอยู่จำนวนมากค่ะ เก้า เป็นครูสอนฟิตเนสในคอนโด ปัจจุบันแต่ละคอนโดนอกจากโดดเด่นในเรื่องการเดินทางที่สะดวก เรื่องของบริการเสริมต่างๆ ก็คือจุดแข็งที่ทำให้คนทั่วไปมองว่าคอนโดน่าสนใจกว่าบ้านเดี่ยวค่ะ คอนโดบางแห่งมีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีสวนสาธารณะส่วนกลาง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้คนทั่วไปรู้สึกดีกับการมาอยู่คอนโด ที่สำคัญ คอนโดไหนที่มีฟิตเนสเป็นของตัวเอง หากเรามีความสามารถด้านการเป็นโค้ชฟิตเนส เราอาจขอเสนอเป็นครูฟิตเนสในคอนโดนั้นๆ เรียกว่านอกจากไม่ต้องเดินทางไปทำงานที่ไหนไกลแล้ว ยังทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สิบ ปลูกผักคอนโด ห้องชุดในคอนโดยุคใหม่ มีพื้นที่กว้างขวาง มีส่วนที่เป็นระเบียงหลังห้อง ซึ่งจุดนี้สามารถนำมาปลูกผักคอนโดได้ค่ะ การปลูกผักคอนโดก็คือการทำสวนผักกินได้ขนาดเล็กในพื้นที่หลังห้องตัวเอง ด้วยการใช้ขวดพลาสติก กะละมัง หรือแปลงปลูกแบบสำเร็จที่มีขนาดเล็กมาลงผักค่ะ ส่วนใหญ่เน้นพืชหรือผลไม้ที่รับประทานได้ เช่น ถั่วงอก ผักบุ้ง โตเหมี่ยว ผักสลัด ผักคะน้า กะหล่ำดอก บางคนปลูกแตงโมได้ด้วย การดีไซน์แปลงผักคอนโดก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของตัวเอง ซึ่งนอกจากจะมีผักไว้รับประทาน ลดรายจ่ายในการซื้อกับข้าว การปลูกผักคอนโด หากทำดีๆ อาจนำมาดัดแปลงเป็นผักสลัด ขายทำกำไรให้กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องลงทุนมาก หรืออาจทำให้เรากลายเป็นกูรูด้านการปลูกผักคอนโด ที่สามารถจัดคอร์สอบรม หรือสอนเทคนิคผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งอาจทำให้มีรายได้ตามมาในอนาคต จะเห็นได้ว่าการอยู่คอนโดมิเนียมก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องทำแค่งานประจำ เช้าทำงาน เย็นกลับไปนอน หากคิดและมองในรอบด้าน เราก็จะพบว่ามีอีกหลายอย่างที่เราสามารถทำเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองด้วยค่ะ ดีกว่าซื้อคอนโดมาหนึ่งห้องและเอาไว้นอนเฉยๆ การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ดี คือนอกจากตัวเองได้รับความสบาย ก็ควรมีรายได้เข้ามาหมุนเวียนมากขึ้นด้วยค่ะ